ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามพวกคุณทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชม สไตล์เกษตรตามใจก็ได้มาเจอกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับ ก็ จะมาพูดคุยกันเรื่อง การทำเกษตรนะครับ ก็มีหลายท่านหลายคนก็มาพูดคุยกับผมมาขอคำแนะนำกับผมนะครับซึ่งทำงานประจำแล้วมีงาน ทำประจำหรือลูกจ้างรายเดือนนะครับลูกจ้างรายเดือน ก็ ว่าจะลาออกจากงานแล้วมาทำการเกษตรเนี้ยดีไหมนะครับก็เมื่อเร็วๆนี้ก็มีเพื่อนของลูกสาวนะครับก็มาพูดคุยกับผมนะครับ มาถามความคิดเห็นว่าจะดีไหมนะครับ แต่เพื่อนของลูกสาวผมเนี่ยนะครับเขาเป็นเชฟนะครับเขาทำอาหาร ญี่ปุ่นนะครับก็เงินเดือนก็ 28,000 นะครับท่านผู้ชมเงินเดือน 28,000 ก็อยู่ในวัยกำลังทำงานเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้เมื่อเร็วๆเนี้ยนะครับเมื่อก่อนนั้นก็มีหลายท่านหลายคนนะครับที่ ทำงานโรงงานก็มีนะครับท่านผู้ชม ก็อยากจะมาหาความคิดเห็นและอยากจะมาเสนอแนะว่ามันดีไหมนะครับอันนี้ก็คือประเด็นหลักที่ผมจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ ท่านผู้ชม แต่ทีนี้มาเข้าประเด็นกันเลยนะครับท่านผู้ชม ผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ว่ามันดีไม่ดีผมเชื่อว่าให้ดูคลิปดูวิดีโอนี้ให้จบนะครับแล้ว ผมเชื่อว่าถ้าดูจบแล้วมัน จะช่วยเป็นการตัดสินใจกับท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดีเลยนะครับท่านผู้ชม จะช่วยเป็นการตัดสินใจของท่านผู้ชมได้เป็นอย่างดี อันนี้ ผมต้อง บอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้ก่อนนะครับ ว่า ท่านผู้ชมจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ว่าจริงหรือไม่ให้ท่านผู้ชมลองคิดดูว่า ถ้าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ว่าเราต้องถามตัวเองก่อนว่าเรารักไหมนะครับท่านผู้ชม ว่าเรารักไหมสิ่งที่เราจะทำเนี่ยหรือเราทำอยู่เนี้ยนะครับท่านผู้ชม ถ้าเรารักค่อยทำนะครับ ถ้าเราไม่รักอย่าทำนะครับทำไมผมพูดอย่างนี้นะครับ แล้วผมจะแยกแยะออกมา ว่าทำไม ถ้าเราไม่รักอย่าทำ ถ้าเราไม่รักเนี่ยนะครับ มันจะไม่มีความสำเร็จนะครับท่านผู้ชม คือเราทำเพื่อเสร็จนะครับ เราไม่ได้ทำออกมาเพื่อเอาใจใส่นะครับว่ามันจะออกมาดีแค่ไหนมันจะเสร็จหรือมันจะ สำเร็จแค่ไหนนี่เราไม่ได้สนใจว่ามันจะได้ประโยชน์แค่ไหนเราไม่ได้สนใจเพราะเราไม่รักเราไม่ชอบนะครับท่านผู้ชม ถ้าเราชอบเนี่ยเราจะใส่ใจเราจะดูแลนะครับ เป็นอย่างดีนะครับอันนี้ทำไมผมพูดอย่างนี้นะครับท่านผู้ชม ว่า ทีเนี้ยนะครับ การเป็นลูกน้องเขานะครับหรือการเป็นคนงานการเป็นรับจ้างเนี้ยนะครับ ทำไม่ดีก็โดนด่านะครับทำดีก็บ่นนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับเป็นเรื่องธรรมดา ผมถึงบอกว่าทำไมถึงเป็นเรื่องธรรมดาผมเนี่ยผ่านมาโชกโชนนะครับเรื่องงานเนี่ยโชกโชนมากนะครับ ผ่านมามากมายเลยนะครับผมผ่านมาว่า ถ้าสมมติว่า100% 100อย่างเนี่ยผมผ่านมาเกือบ ผมให้เลยว่าผมคิดว่าผมผ่านมา70อย่างนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยให้ท่านผู้ชมได้ฟังว่าประวัติผม กว่าจะมาถึงทุกวันนี้นะครับถ้าท่านผู้ชมได้ยินแล้วจะอึ้งแล้วไม่น่าเชื่อนะครับ อันนี้ผมยังไม่พูดเพราะมันคลิปวิดีโอมันจะยาวๆมากนะครับแต่นี่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีปัญหาขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม เนื่องจากผมไม่มีตัวช่วยนะครับ memory card พวกอะไร ตัวเก็บข้อมูลไม่มีนะครับ เนื่องจากไม่ใช่ว่าผมไปซื้อมาแล้วอย่างว่านะครับโทรศัพท์รุ่นมันเก่านะครับคนก็แก่นะครับว่าท่านผู้ชมเขาไม่รองรับอุปกรณ์เสริมใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชม อันนี้นะครับ แล้วทีนี้ทำไมผมไม่ฟันธงนะครับท่านผู้ชมก็เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ถ้า ใจรักนะครับ ถ้าเรารักสิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นนะครับท่านผู้ชม ถ้ารักสิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นมันถึงจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วเราจะมีความพยายามนะครับท่านผู้ชม แล้วอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมว่าถ้าท่านผู้ชมทำ นะครับ ทำการเกษตรเนี้ยนะครับ หนึ่งนะครับผมบอกเลยว่า ท่านผู้ชมมีพื้นฐานอยู่มั่งหรือเปล่าเคยทำมามั่งไหมนะครับ สิ่งที่เราจะทำนะครับท่านผู้ชม สิ่งที่เราจะทำนะมันคืออะไรเรามีพื้นฐาน เราเคยทำมามั่งไหมนะครับ อย่างน้อยต้องมีพื้นฐานขั้นต่ำไม่ต่ำ 20-30% ขึ้นไปนะครับ ถ้าโดยเราไม่มีพื้นฐานเนี่ย ผมบอกว่า โอกาสท่านผู้ชมจะประสบความสำเร็จเนี่ยยากมากนะครับ ทำไมผมต้องพูดอย่างนั้นนะครับเพราะหนึ่งเราไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรเลยนะครับเพราะเราไม่มีพื้นฐาน แม้แต่เราจะเรียนรู้ในช่อง YouTube ในอะไรใน อินเทอร์เน็ตในอะไรก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ชม ถ้าเราไม่มีพื้นฐานเนี่ย เราจะเริ่มต้นไม่ถูกนะครับ เพราะเราไม่ได้ทำกับมือนะครับท่านผู้ชมเพราะเราไม่ได้ทำกับมือเราจะเริ่มต้นไม่ถูก แล้วท่านผู้ชมจะไปใช้อยู่แต่ต้นทุนนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าท่านผู้ชมไปใช้อยู่แต่ต้นทุนเนี่ยสภาวะเศรษฐกิจอย่างเงี้ยนะครับ ปัจจุบันเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ลองดูว่า สมัยอีก ก่อนนะครับสมัย20ปี30ปีก่อนนะ กับปัจจุบันเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ค่าแรงแพงอะไรก็แพงอะไรก็แพงนะครับแต่สินค้าด้านการเกษตรถูกนะครับท่านผู้ชม ในว่าท่านผู้ชมต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับ แต่ทีนี้ในเมื่อท่านผู้ชมไปใช้แต่ต้นทุนท่านผู้ชมไปไม่รอดนะครับผมบอกเลยไปไม่รอด ผมบอกได้เลยว่า 100% เนี่ยความสำเร็จของท่านผู้ชมเนี่ยมีไม่เกิน 30% ผมให้แค่นั้นนะครับ แล้วมันจะมีแต่เจ๊งกับเจ๊งแล้วมันจะมีแต่หนี้กับหนี้นะครับ แล้วเงินที่ท่าน มีอยู่เก็บมาเนี่ยที่ท่านจะลงทุนเนี่ยไม่เหลือนะครับไม่เหลือแล้วท่านแถมจะไปกู้อีกแล้วท่านจะเป็นหนี้นะครับ ผมเพิ่งบอกว่า ความสำเร็จมีน้อยถ้าท่านผู้ชมไม่มีความพื้นฐานในสิ่งที่ท่านผู้ชมจะทำนะครับท่านผู้ชม <coughs> แต่ถามว่าดีไหม แต่ผมก็บอกว่าผมมาจบอยู่ที่ด้าน การเกษตรนะครับท่านผู้ชมด้านการเกษตรเนี่ยผมมาจบเนี่ยนะครับก็เหมือนที่ผมพูดมาเมื่อกี้ งานผมผ่านมาเนี่ย 100% เนี่ยผม แทบจะทำมา70อย่างเลยนะครับ500อย่างเนี่ยนะครับท่านผู้ชม แต่ผมมาจบอยู่อย่างนี้นะครับ ผมไปทำงานในกรุงเทพนะครับยานตั้งแต่ค่าแรง90 บาทมาจบที่300 400นะครับท่านผู้ชม300 400ยันตั้งแต่กรรมกรนะครับ ไปเป็นหัวหน้าช่างหัวหน้าทีมนะครับท่านผู้ชม ยันไปถึงผู้รับเหมานะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไปไม่รอดมาจบที่ด้านการเกษตรนะครับอันนี้ ประสบการณ์ที่ผมทำมา ผมวิ่งหาเงินนะครับท่านผู้ชม ในงานต่างๆผมผ่านมาผมพูดถึงว่าไม่น้อยผมบอกว่าผมผ่านมาไม่ต่ำ70อย่างนะครับ แต่ทีนี้ถามว่าดีไหมนะครับ แต่ก็เหมือนที่ผมพูดให้ท่านผู้ชมต้องตัดสินใจนะครับ ต้องตัดสินใจ แต่อายุการทำงาน ของงานประจำหรือในที่ไปทำงานเนี่ยนะครับอยู่ได้แค่60ปีก็เหมือนข้าราชการอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชม ก็อยู่อย่างนั้นนะครับ แล้วในเมื่อบางทีเนี่ยท่านผู้ชมเนี่ยอาจจะผมเห็นข้อมูลเนี่ยที่ดูใน คลิปในวิดีโอผมเนี่ยนะครับมีข้อมูลอยู่ตั้งแต่อายุ24ถึง30ปี34ปีเนี่ยเยอะหน่อยนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นอกนั้นก็น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม น้อยไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นผมเพิ่งบอกไว้ว่าผมอยากจะแนะนำกับท่านผู้ชมอย่างนี้ ก่อนที่ท่านจะตัดสินใจท่านคิดให้ดี ท่านคิดให้ลึกๆคิดให้นานๆคิดให้ทะลุนะครับ ให้ใช้ปัญญาใช้สติใช้ปัญญานะครับ สติมาปัญญามันจะเกิดนะครับอย่าวู่วามนะครับท่านผู้ชม บางทีถ้าเราลาออกมาแล้วโอกาสมันจะไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม ผมบอกว่าทำการเกษตรเนี่ยหนัก นะครับหนัก แต่เราทำแล้วนะครับ เรา สบายใจนะครับ เราทุกข์กายแต่เราสบายใจเป็นลูกจ้างเขา บางอย่าง งานบางอย่างเนี่ยเราสบาย แต่เราลำบากใจนะครับท่านผู้ชม แต่เพราะฉะนั้นก็ให้ลองท่านผู้ชมลองชั่งน้ำหนักดูก็เหมือนที่ผมพูด ท่านสมควรจะลาออกหรือท่านจะอยู่ต่อนะครับ ก็เหมือนที่ผมพูดว่าอย่าลืมว่าอายุการทำงาน ของคนเราเนี่ยเขาจะจ้างเราอยู่ไม่เกิน60นะครับแต่ว่าเขาจะลาไล่หัวเราออกเขาจะเอาเราออกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ นั่นคือโอกาสข้างหน้าเราไม่สามารถรับรู้ได้นะครับท่านผู้ชม แต่สิ่งที่แน่นอนผมอยากจะบอกกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ การทำเกษตรเนี่ยเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุด หลายคนมูลี่หลายคนลาม่านะครับ อย่าทำการเกษตรแล้วไม่รวยทำเกษตรแล้วเจ๊งทำอย่างงู้นอย่างนี้ใช่นะครับ มันไม่รวยนะครับแต่ถ้าเรามาทำด้วยแรงเนี่ยมันไม่รวยนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเราไม่มีทุนเนี่ย ผมบอกได้เลยมันไม่รวยแต่เราพอมีกินมีใช้ แต่เราสบาย สบายใจนะครับท่านผู้ชม แต่ถ้ามองลึกๆไปนะครับผมให้แง่คิดมุมมองอย่างนี้นะครับ คนประสบความสำเร็จมาเนี่ยมีเยอะเยอะมากท่านผู้ชมก็ลองเห็นนะครับลองคิดดูว่า สภาพปัจจุบันเนี่ยกับเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยใช้ควายไถนาเดี๋ยวนี้นะครับรถไถเดินตามไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชม มีรถแทรกเตอร์รถไถนั่งขับกันหมดแล้วนะครับ ก็คนมีรถเกี่ยวบางคนมีอยู่ถึง2 คัน 3 คันนะครับก็มาจากไหนมาจากค่าการเกษตรนะครับท่านผู้ชม มาจากค่าการเกษตร แต่บางคนมูลี่นะครับมูลี่ดราม่านะครับบอกอย่าทำอย่างงู้นอย่าทำอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ผมมองเห็นถ้าค่าการเกษตรเนี่ย ผมมองเป็นสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดแล้วนะครับสำหรับภาคการเกษตรนะครับท่านผู้ชม ก็ลองดูดีๆนะครับลองคิดดูดีๆว่าขนาดคนข้าราชการนะครับเป็นตำรวจทหารอัยการก็มีนะครับเป็นครูเป็นตำรวจนะครับเขาก็ยังมาทำการเกษตรนะครับท่านผู้ชม บางคนนะ ถ้าเขายังไม่ทำเนี่ยอายุเขาเริ่ม45ไปแล้วเขาวางแผนเลยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ ผมเคยเห็นผมเคย มีพรรคพวกมีอะไรหลายคนนะครับ เขามาศึกษาพอเขามีเงินเขาเริ่มหาซื้อที่หาอะไรนะครับเนื่องจากเขามีข้าราชการ เขามีเงิน เขาแสวงหาทำตอนที่เขาเกษียณอายุมานะครับเพราะเขาต้องหารายได้นะครับทั้งที่เขามีเงินบำเหน็จบำนาญกินอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผม อยากจะมาเสนอแนะ อยากจะมาให้ความแนะนำกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ แต่ว่า ผมบอกได้เลยว่าสินค้าทำการเกษตรเนี่ยต้องทำใจนะครับทำใจหนึ่งทำใจยังไงหนึ่ง ทำการเกษตร มันต้องดู นะครับ สภาพดินฟ้าอากาศมันต้องเกี่ยวกันนะครับ อันเนี้ยนะครับ ฝนจะตกฟ้าจะร้องน้ำจะแล้งอะไรสารพัดอย่างนะครับ เราต้องพึ่งดินฟ้าอากาศนะครับท่านผู้ชมทำการเกษตร 2ราคาไม่ยั่งยืนนะครับ ราคาไม่ยั่งยืน ถ้าท่านผู้ชมด่วนตัดสินใจบางทีเนี่ยเหมือนที่ผมพูดไปข้างต้น ท่านจะพลาดโอกาสนะครับ ท่านเก็บเงินไว้พอ มีเงินสักก้อนนึงแล้วมาทำอย่างนั้นโอเคนะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าท่านยังไม่มีเงินท่านจะมากู้ ผมไม่เห็นด้วยเลย ผมบอกว่าอย่าทำนะครับ อย่าทำมากๆเลย อันเนี้ยผมเห็นเยอะนะครับ บ้านช่องรถลาหาตมอะไร ขนาดคนมีระดับ ยังโดนนะครับยังโดน ที่การบริหารด้านการจัดการเงิน เพราะฉะนั้นถ้าหางอยู่รอดเราต้องใช้แรงอย่าใช้ทุนนะครับท่านผู้ชม อย่าใช้ทุน อันนี้ผมก็ขอฝากกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็ยาวพอสมควรแล้วนะครับ ก็เอาไว้เจอกันคลิป ต่อไปนะครับ ก็ก่อนจะจบคลิปนี้ ก็ขอนะครับ ขอหนึ่งคอมเมนต์ สำหรับที่ได้รับชมไปแล้วนะครับ มาพูดคุยกันขอหนึ่งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาพูดคุยกัน ในคลิปต่อๆไปนะครับ จะให้รายละเอียดเลยก็ทีเดียวเนี่ยมันจะเป็นชั่วโมงนะครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ